หนึ่งความรักในอาชีพที่ฝันใฝ่ หนึ่งดวงใจที่มีให้ไม่แปรผัน หนึ่งกำลังมีให้ศิษย์ไม่จืดจาง หนึ่งสุดทางยังอาทรไม่เสื่อมคลาย เพราะเธอคือผู้มีอุดมการณ์ แม้พานพบอุปสรรคไม่หนีหาย อดทนสู้ยากลำบากไม่เปลี่ยนใจ นานวันไปความผูกพันเพิ่มทวี
เมื่อเจอดอกไม้ ในสวนงดงามตระการ ออกดอกกิ่งก้าน พุ่มใบสวยงามตา ส่งกลิ่นอบอวล หอมไกลเจ้ากลิ่นบุปผา หวนคิดขึ้นมา คงมีใครใส่ใจดูแล คนหนึ่งคนนั้น ปลูกปั้นแบ่งเติมเสริมแต่ง ทุ่มเทเรี่ยวแรงรดน้ำใส่ปุ๋ยเยียวยา กว่าคนหนึ่งคน งอกงามเหมือนเช่นพฤกษา กว่าจะเดียงสา มีปัญญาได้ดีเพราะครู อยากขอบคุณ คุณครูผู้เป็นตำนาน ก้มกราบกรานคุณครูผู้มีคุณค่า ไม่ลืมเลือน พระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา ให้สิ่งล้ำค่าเป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอย มากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของเรา อยากขอบคุณ คุณครูผู้เป็นตำนาน องค์ปราบรานคุณครูผู้มีคุณค่า ไม่ลืมเลือน พระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา ให้สิ่งล้ำค่าเป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอย มากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของครู ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของ
ครูคำนี้ลึกซึ้งกินใจนัก ยิ่งประจักษ์พระคุณครูแผ่ไพศาล ทุกคำสอนคู่ความรู้สุดกำลัง อีกทั้งยังให้โอกาสเสมอมา คุณธรรมนำจิตคิดใฝ่รู้ ยกย่องครูในดวงใจมากนักหนา สายใยรักมีให้ทุกเวลา แดนพนาศิษย์จากดอยขอบูชา